แนวทางในการต่อสู้เอมเบอร์ยากชั้นที่ สี่สิบสอง ว่าตัวละครและ buff เราควรเลือกอะไร เพื่อที่เราจะได้ของรางวัลในชั้นสุดท้าย ในหุบเหว แห่งความทรงจำ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Etheria Restart เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง Ember ด่านที่ สี่สิบสอง สำหรับระดับความยากถือว่าเป็นหนึ่งด่านที่มีความท้าทายสูง ในกรณีที่เราโมดูลยังไม่แน่นพอ เราสามารถเล่นตัวละครตามนี้ได้นะครับ โดยก็จะมีลินลี่ มีไว้ มีคอร์ส มีหลิงหลัว และมีดิติงเป็นตัวละคร damage แต่ถ้าเราอยากจะใช้ตัวอื่นก็ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเย่หลี เซียด้า ตัวอื่นๆได้เลย มาดูในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็โมดูลค่า status ของตัวละครกันนะครับสำหรับลินลี่ แน่นอนเราใส่เป็นเซต speed ได้เลยนะ ตัวนี้จะใส่สัตว์เลี้ยงเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาริคอนกิกะไบต์ก็พยายามทำ speed ให้สูงเข้าไว้นะครับ บวกหลัง หนึ่งร้อยหกสิบ ผมว่าก็น่าจะผ่านได้อยู่ ตัวละครถัดมานะครับ เป็นตัวละครแปะ debuff นั่นก็คือคอส แต่ถ้าไม่มีคอสอาจจะต้องไปเล่นเป็นทีมยื้อที่นานกว่านี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมยื้อแล้วนะ เพราะเราจะตีค่อนข้างนานมากๆ หก นาทีโดยประมาณ ไม่งั้นอาจจะต้องนานมากกว่านี้นะครับ ก็เชียร์ให้ใส่พวกตัวละครที่มี debuff ลด speed ด้วยก็จะช่วยได้ทำ speed บวกหลังแล้วก็เอฟเฟกต์ เอ ซี ซี ให้สูง สัตว์เลี้ยงเชียร์เป็นจาโคหรือตัวอื่นก็ได้นะครับ ตัวละครถัดมานั่นก็คือไว้ เราจะใช้ไว้เป็น key หลักในการต่อสู้ด่านนี้ เพราะเราจะเอามาลดเกรดบอสแล้วก็ยั่วยุบอสแบบเรื่อยๆนะครับ ถ้าหลุดปุ๊บก็มีโอกาสที่เราจะดับดิ้นและต้องตีใหม่ ซึ่งเสียเวลาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันทำ speed ให้สูงแล้วก็เอฟเฟกต์ เอ ซี ซี ต้องมี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็ใส่เป็นจาโก้หรือจะใช้เป็นฮาโลวีนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix เท่าไหร่ในส่วนของตัวละครนี้ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เป็นนี่ละกันเพื่อเอาเอฟเฟกต์ เอ ซี ซี สูงมากขึ้น แล้วก็ เอส พี นะครับ จะใส่เป็นเซต damage ก็ได้นะ ตัวละครถัดมาอีกนะครับ นั่นก็คือหลิงหลัว ถ้าเราไม่มีหลิงหลัว จะมีความยากในการต่อสู้ด่านนี้ค่อนข้างสูง ไม่งั้นเราอาจจะต้องไปเล่นทีมจบไว โมดูลอาจจะต้องแน่นกว่านี้ หรืออื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ เราจะเอามาหลักๆแล้วก็คือ heal พยายามอัปเกรดเลเวลของ skill หนึ่งให้เต็มนะครับ ใส่สัตว์เลี้ยงเป็นซูเปอร์โนวาด้วยก็ได้ จะได้ heal ได้แรงมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากได้ damage มากขึ้นก็แล้วแต่ได้เลยเนาะ ส่วนตัวละคร ดี พี เอส ของเรานะครับ นานๆได้ยิงทีก็จะเป็นดิติ้งใส่เซต damage อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตโมเมนตัมคู่ฟูรี่หรือจะเป็นคีนไอ คู่ฟูรี่หรือเซตโจมตีได้เหมือนกันหมด โดยโมดูลของตัวละครก็จะมีประมาณนี้นะครับ และด้วยความที่ว่าเป็นบอสชั้นสุดท้ายเขาจะมี เอส พี ค่อนข้างเยอะ และเราจำเป็นต้องเลือกการ์ดสามใบเพื่อ buff ให้บอสนะครับ โดย buff อันนี้ก็ได้คำแนะนำมาจากใน live chat ของเพื่อนๆนะครับที่มาให้คำแนะนำทำให้ผมผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โดย buff ที่เราจะเลือกให้ monster หรือบอสนะครับก็จะเป็นใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ โดยใบที่สองเนี่ยเขาจะเพิ่มโล่ให้กับหุ่นเชิดของลูกน้องนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอส พี ของพวกเขา ถือว่าเราอาจจะต้องยิงทะลุโล่ของเขาแล้วก็จบมอนด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ยเขาจะเพิ่มทั้ง เอส พี เพิ่มโจมตี เพิ่ม speed ให้กับทั้งบอสแล้วก็ลูกน้อง ซึ่งเราอาจจะตาม speed ของเขายาก ฉะนั้นเพิ่ม เอส พี จะดีกว่า ส่วนอันที่สามนะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดของเขาเนี่ยจะได้รับการอัปเกรดนะครับ ก็จะมีความสามารถสูงขึ้น แต่เราก็ไม่ต้องซีเนาะ เพราะเราจะเน้นหลักๆเลยก็คือเยาะเย้ยยั่วยุนะครับ เราจะพยายามไม่ให้เขาใช้งาน skill ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสู้ยากมากๆนะครับ แล้วก็จะเลือกการ์ดอันสุดท้ายนะครับ จะไม่อัญเชิญหุ่นเชิดตามลำดับอีกต่อไป และแต่ละครั้งจะทำการอัญเชิญหุ่นเชิดที่แตกต่างกันแบบสุ่มนะครับ ในส่วนของ buff เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะครับ เอาแค่สู้ผ่านก็พอ โดยบอสนะครับเขาก็จะมีลูกน้องมาอีกสองตัว เราพยายามกำจัดตัวด้านซ้ายก่อน เพราะถ้าบอสใช้งานตัวด้านซ้ายปุ๊บบอสจะได้โล่ ส่วนถ้าเขาใช้งานตัวด้านขวาเขาจะปา skill มาใส่เรานะครับ จะสร้าง damage แล้วก็ใส่ debuff พวกลดเกราะของเรา เนี่ยครับมาถึงเขาก็จะเสกลูกน้อง โดยแน่นอนนะครับเราก็จะโยน turn ให้ดีติงก่อนในช่วงแรก เราอาจจะต้องกดมือนะครับในการต่อสู้แบบนี้ แล้วก็แปะ debuff นะครับ เน้น mark ไปที่ตัวทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ใส่ลดเกจลดพลังโจมตีของบอสนะครับ debuff มันอาจจะไม่ขึ้นตรงนี้ แต่โดยรวมแล้ว ก็จะติด debuff อยู่ดีนะครับ ด้วยความที่ว่าบอสเนี่ยเขาจะมีพวกสถานะเยอะแบบมากๆนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเขามีอะไรบ้าง โดนอะไรไปบ้างนะครับ เราไม่จำเป็นต้องสนใจแค่ตรงด้านบนนะครับ เขาจะติดอยู่แล้ว mark ไปที่ลูกน้องนะครับ เราต้องปิดลูกน้องให้ได้ ถ้าปิดลูกน้องไม่ได้ โอกาสต่อสู้ของเราก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็พยายามลดเกจบอสแล้วก็ลูกน้องนะครับ อ่า แล้วก็ mark ตัวนี้เข้าไว้ ต่อให้ลูกน้องมีโล่ เราก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับ แล้วก็เอาไว้เนี่ยพยายามตีบอสเพื่อให้ติดเยาะเย้ยนะครับ หรือยั่วยุเนี่ยเขาก็จะมีรูปโกรธอยู่ตรงนี้นะครับ อืม เนี่ยแหละ อันนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยรอดจากการโดน skill แต่ถ้าเราจบทางด้านซ้ายไปปุ๊บ เขาจะใช้งานตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวทางด้านขวาเนี่ยเราก็อย่าไปซีนะ เรายอมโดน debuff ไปนะครับ ลดเกราะ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ skill ultimate นะครับ แล้วก็หลิงหลัวเนี่ยเราก็เปิด ultimate นะครับ skill ปึ๊บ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 ดิติ้งเราก็โจมตีไปนะครับ จากนั้นเนี่ยลินดี้เราจะโยน buff ให้ไว้แล้วนะครับ เพราะไว้เราจะเอามาเยาะเย้ยบอสจะเป็นเกมยื้อละสำหรับตอนนี้นะครับ ยื้อยื้อแล้วยื้ออีกยื้อแบบยื้อจนจบนะครับถ้าหลุด ยุยั่วยุหรือเยาะเย้ยปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะแพ้ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเราให้ลินดี้ โยน ให้ไว้ปุ๊บ เราก็จะมีโอกาสในการแปะยั่วยุเนี่ยเยอะขึ้นหรือโจมตีธรรมดาก็ยังเกิดผลได้นะครับ อันนี้จะชัวร์มากกว่า เพราะว่าถ้าเราเข้าสู่ลูปนี้ได้ปุ๊บ จะสบายแล้วครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเท่านั้นเองว่าเราเนี่ย จะทนกดได้นานขนาดไหนอ่ะเราก็ เปิด buff โยนนะครับ แล้วก็เยาะเย้ยบอสไปพยายามลดเกรดนะครับ แต่จริงๆถ้าใครช่ำๆคำนวณ turn หน่อย ก็ได้นะ เอาลินลี่ โยน turn ให้ดีติง อันนั้นก็ช่วยได้เหมือนกัน ผมเปิด ultimate ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ลดเกรดบอสไปครับ ถึงเกรดเอ้ยถึง turn ของบอสช้าเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับส่วนมากแล้ว ตัว damage เนี่ย ก็ทำ damage ไปนะครับ ตัวธรรมดาก็ทำ damage ไปหลิงหลวงก็ตีธรรมดาไปนะครับ ดีติงก็ตีนะครับพยายามสกิดอย่างนี้เดี๋ยวก็ชนะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์กว่า แล้วก็โยนให้ไว้นะครับ เผื่อใครของน้อยก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะ ตีธรรมดาไปครับ หรือจะลอง auto ก็ได้แต่ auto เขาจะโยน buff ให้ ดีติงเราต้องคอยหยุดบางช่วงนะครับ งั้นก็จะลำบากนิดนึงเนาะเพราะบอสมันจะมีช่วงติด ช่วงโดน debuff ช่วงนั้นช่วงนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ พยายามเยาะเย้ยยั่วยุไว้อันนี้ไม่ติดนะยั่วยุนะครับก็จะมี ความลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมตีธรรมดาก่อน แล้วก็แปะ debuff นะครับ เก็บ debuff ไว้ใส่รอบหน้าก็ได้ อ่าไว้ผมโดดไปก่อนนะครับลดเกต ตัวนี้ก็ใส่ไป หรือจะเอาหลิงหลัว เปิด skill ก่อนที่บอสจะตีก็ได้นะครับช่วยได้เหมือนกันนะ พอถ้าถึง turn ของบอสเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหวดเราใช่ไหมเออเราก็ ให้หลิงดัวเปิด ultimate ได้เหมือนกัน อาจจะต้องคำนวณ turn ดีๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ เปิดได้เพื่อเอา buff immune กันพวก debuff กันพวกลดเกรด turn นะครับที่เราโดนลด อืม ก็จะติด immune พอดีจากนั้นเนี่ยก็เยาะเย้ยใหม่นะครับ อย่างที่เกินต่อให้ debuff มันไม่ขึ้นตรงเนี้ย เขาก็จะติดอยู่ดีสังเกตที่ตัวบอสก็ได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีโกดอยู่ เราก็ตีไปครับ ตีติงใช้ ultimate ได้ก็ใช้นะ คอร์ส เราจะแปะ debuff ก็แปะไปนะครับ แต่ buff พยายามโยนให้ไวเข้าไว้ถึงแม้จะช้าหน่อยแต่ชัวร์กว่านะครับพยายามทำอย่างนี้ ช่วยได้นะ ปึ๊บ แล้วก็ลดเกรดไปครับ ตีไป แล้วก็ไว้นะครับเคาะ ดีติ้งตีธรรมดา ลิงหลัวฮิว แปะ โดนลด action ไม่ต้องสนใจนะครับตีธรรมดาใช่ไหมติดเยาะเย้ยเขาก็จะ ตีแต่ไว้ตีแต่ไว้ เล่นแบบนี้จะ safe สุดแต่ถ้าเราโยนให้ดีติงเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะจะได้ทั้งลด cooldown ลดเกจ ultimate อะไรพวกนี้นะครับมันก็ได้นะแต่แค่เสี่ยงหน่อย <laughs> safe กว่าก็โยนให้ไว้ จบไวก็โยนให้ดีติงนะครับ ถ้าไม่อยากเริ่มใหม่ อยากชัวร์ก็ ลองดู เราเลือกได้ในส่วนนี้ ผมตีธรรมดาแล้วกันนะ ไว้นะครับ จึงแล้วก็หลิงหลัวเดี๋ยวเราจะเปิด ultimate เอาอีมู เราจะได้ไม่โดนลดเกจนะครับแล้วก็ลบเกจบอสเข้าไปอีก จริง จากนั้นตีธรรมดาครับ ทึบ ติดเยาะเย้ยแล้ว ลดโจมตี คอร์สแปะ debuff ดิติงตี ตีธรรมดาเข้าไปฮิว อ่าลิลลี่เดี๋ยวผมจะโยน ให้ดีติง พอดีติงมา เราก็เปิดเลยปาบปาบ ultimate แล้วก็เปิด ultimate ของลิลลี่นะครับเพื่อลด cooldown มันก็จะมีความเสี่ยงแล้ว เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าไว้เนี่ยจะไป เกตช้านะครับ ก็ต้องหวัง แต่เพื่ออยากไวขึ้นอยากเสี่ยงหน่อยจบเร็ว ก็ได้ครับ ลดเกจ ลดโจมตีอ่าเดี๋ยวผม กด E เข้าไปครับ มั่นใจในรอบหน้าเข้าไว้ <laughs> ไม่มั่นใจก็โยนเข้าไปครับไว้ save หน่อย เดี๋ยวเยาะเย้ยไม่ติด เดี๋ยวรอ ultimate ของลินลี่เดี๋ยวเราค่อยโยน turn ได้เหมือนกัน ขอเข้าไป
私の出番です。海流が全てを慰めるの。
ตึบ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  แปะ debuff จึง
受け取ってね。楽しいことやろうよ。
ปึ๊บ โดนลดเกตไม่ต้องสนใจ แล้วเราก็ลดเกตบอสเข้าไปครับ เยอะเยอะยังไม่มี โอเคยังติดอยู่ คราวนี้ก็ดีติ้ง เปียงเปียง แล้วก็ลินลี่ เราจะเปิด ultimate คอร์ส ตีดเข้าไป แล้วก็ไว้นะครับ ลดเกจสักนิดนึง เปียง แล้วก็ดีติงครับปิด โยนให้ไว้อย่างเดียว หรือว่าจะโยนดีติงผสมก็ได้นะครับ ระยะเวลาก็จะอยู่ประมาณ หก นาที ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมช้า แต่ประสิทธิภาพในการต่อสู้ก็จะง่ายอยู่ ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าจะเลือกแบบไหน สำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำแนวทางในการต่อสู้นะครับ Ember ด่านที่ สี่สิบสอง นะครับ เพื่อที่เราจะจบของรางวัลชั้นนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าอยากให้ผ่านหอชั้นไหนก็บอกได้ เดี๋ยวมาทำคลิปให้นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ